ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เราก็ได้ทำนาหว่านข้าวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ก็ดักหนูไป 2-3 หลังนะครับ เราก็มาล่าหนูนาอีกเช่นเคยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาบ่อนกัน ครับผม เราก็ได้ดักบริเวณรอบนี้นะครับ เดินเหนื่อยนะครับประมาณ30หลังครับ นะครับเดี๋ยวเราจะไปนอนห้าง พักที่ห้างนั้นสักครู่นะครับเดี๋ยวค่อยหาหมายต่อไป เดี๋ยวเจอกัน ครับผมเราก็ดักตรงนี้ไว้4หลังนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไป ครับผมเราก็ดักไว้ตรงนี้4หลังนะครับ เป็นทางเดินนะครับทางเดินหนูแล้วก็มีรูนะครับ ข้างนี้1รูครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไปกัน ครับผมเราก็ได้ล้อมไว้ตรงนี้นะครับเจอหนูฝูงพอดีนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไปกัน ครับผมเราก็มาเจอหนูฝูงอีก ที่หนึ่งนะครับนี่ครับประมาณ 4-5 รูนะครับโอเคเดี๋ยวดักก่อนครับ ครับผม เราก็จะเดินดักคันนี้ก่อนนะครับเมื่อกี้ป้าเขาเรียกตรงห้างนู้นนะครับให้ไปดักหน่อยนะครับบอกรูเบลเลอร์เลยให้มาดักให้หน่อยครับเดี๋ยวเราเดินตรงนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปดักให้ป้าแกเดี๋ยวเจอกัน ครับผมบ่อนที่ป้าเรียกมาดักนะครับ นี่ครับเป็นทางเดินหนูไหมครับดักไว้ทีหน่อยครับ โอเคเดี๋ยวเราไปหาหมายต่อไปแล้วกลับบ้านกัน ครับผมเราก็ได้ดักหนูเสร็จแล้วครับดักไม่หมดครับ ไม่ไหวแล้วครับพอร้อน3 ทุ่มเจอกัน ครับก็สวัสดีนะครับมันก็ได้เวลาออกมายามหนูนากันนะครับ เราก็มาถึงจุดแรกแล้วนะครับเดี๋ยวเราดูไล่ๆดูไปนะครับเดี๋ยวได้หนูแล้วเจอกัน ครับยามมา10 กว่าหลังนะครับยังไม่เจอตัวนะครับบ่วงก็ไม่รูด เราต้องมาลุ้นกันยาวๆแล้วครับว่าเราจะได้หนู ไปกินไหมในค่ำคืนนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกัน ดูแล้วต้องลุ้นกันยาวๆนะครับก่อนออกมาฝนก็ตกหนักนะครับ ก่อนที่เราจะออกมายามหนูฝนตกหนักมากเลยนะครับ เรามาลุ้นกันนะครับตอนนี้ยังไม่ได้ตัวเลยนะครับ ไม่ดูหลายที่แล้วยังเลย นะครับโอเค เจอกัน ตัวแรกมาแล้วครับ เดี๋ยวเจอกัน ตัวที่สองครับ ตัวที่สามจ้า ครับผม ส่วนใหญ่จะแต่งบ่วงก็บ่วงล้มนะครับ เนื่องจากฝนตกหนักนะครับ ตอนนี้ก็โอเค เราได้กันสามแต้มนะครับ เหลือที่จะพยายามอีกประมาณ 4-5 หลังนะครับ เดี๋ยวเจอกัน ครับผม ตัวที่สี่ครับ น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับ เดี๋ยวเช้าเจอกันใหม่ ครับผมสวัสดียามเช้าครับ เราก็ถึงเวลามาเก็บที่ดักหนูนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตอนเช้าเราจะได้อีกกี่แต้ม เดี๋ยวเจอกัน มาแล้วครับแต้มแรกเช้านี้ ครับผม แล้วก็ตัวที่สองตัวที่สามตัวที่สี่ก็ตามมานะครับ เดี๋ยวเราเดินดูแปลงนี้อีกหนึ่งแปลงนะครับ แปลงสุดท้ายแล้วดูซิว่าเราจะได้เพิ่มหรือเปล่า เดี๋ยวลุ้นกัน ครับผมเราก็ได้ยามหนูเสร็จแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาสรุปยอดกัน ครับผมสำหรับยอดเช้านี้เราได้6ตัวนะครับ เมื่อคืนเราได้4โอเค จบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกัน